Hi. Welcome to the HopeAgent Podcast.
HopeAgent เสียงแห่งความหวัง สร้างพลังให้คุณ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังเคยดูโฆษณาปตทที่ถามว่าถ้าไม่มีพลังงานจะเป็นยังไงไหมคะ มันทำให้เราคิดถึงพลังงานที่ขับเคลื่อนโลกเนาะแต่ถ้าลองคิดต่อไปอีกนิดล่ะคะ ว่าถ้าเป็นพลังจากพระเจ้าจะเป็นยังไง วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กัน จากเอกสารที่ชื่อว่าวิธีการรับเอาพลังของพระเจ้าค่ะเอกสารนี้น่าสนใจมากนะคะเขาเปรียบเทียบพลังงานทางกายภาพที่เราใช้กันในชีวิตประจำวัน กับพลังงานอีกแบบคือพลังงานฝ่ายจิตวิญญาณจากพระเจ้า ที่เขาบอกว่าให้ความมั่นคงทางใจ ให้ความหมาย แล้วก็ช่วยให้เราก้าวข้ามอุปสรรคไปได้
ใช่ครับ ประเด็นสำคัญเลยที่เอกสารนี้ชี้ก็คือว่า มนุษย์เราเนี่ยไม่ได้มีแหล่งพลังงานสมบูรณ์ในตัวเองนะครับ เหมือนที่พระคัมภีร์บอกไว้ 1 โครินธ์บทที่ 4 ข้อ 20 นะครับว่าแผ่นดินของพระเจ้าไม่ใช่เรื่องของถ้อยคำแต่เป็นเรื่องฤทธิเดช พูดง่ายๆก็คือชีวิตที่มันจะครบบริบูรณ์ได้จริงๆเนี่ยมันต้องพึ่งพาพลังที่ เหนือกว่ากำลังของเราเอง
นึกภาพตามได้เลยค่ะ เวลาที่แบบปัญหามันรุมเข้ามาพร้อมๆกัน ทั้งเรื่องงานเรื่องสุขภาพ การเงินครอบครัว คือพลังกายพลังใจเรามันก็เริ่มหมดใช่ไหมคะ จุดนี้เองที่เอกสารบอกว่าพลังจากตัวเราอย่างเดียวมันอาจจะไม่พอแล้วนะ เราต้องเรียนรู้วิธีรับพลังจากพระเจ้าเข้ามาช่วย
ครับ แล้วเอกสารนี้เขาก็ไม่ได้พูดลอยๆนะครับ เขาเสนอวิธีไว้ด้วย 3 วิธีหลักๆ เลย เหมือนเป็นแนวทางให้เราทำตามได้ ข้อแรกที่เขาพูดถึงก็คือการอธิษฐานครับ
การอธิษฐานนี้ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องพื้นฐานเลยนะคะ แต่ในเอกสารนี้เขาให้มุมมองที่ลึกกว่าแค่การขอพรหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ คือยากอบบทที่ 5 ข้อ 16 บอกไว้ชัดเจนว่าคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมนั้นมีพลังทำให้เกิดผล แต่พลังที่ว่าเนี่ยมันไม่ได้มาจากการที่เราขอขอขออย่างเดียวนะครับ เอกสารคนเน้นว่าการอธิษฐานจริง ๆ มันคือการสื่อสารสองทางเลย ทั้งการที่เราสรรเสริญพระเจ้า ขอบคุณพระองค์ สารภาพความผิด แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือการแสวงหาน้ำพระทัยหรือแผนการของพระเจ้าสำหรับเรา
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ครับ ถ้าเรารู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมหมดแรงจังเลย อาจจะเป็นไปได้ว่าการเชื่อมต่อผ่านการอธิษฐานแบบนี้มันขาดหายไป มันเหมือนกับว่าช่องทางรับพลังงานมันยังปิดอยู่อะไรทำนองนั้นครับ
น่าสนใจค่ะ เหมือนเราต้องปรับจูนคลื่นให้ตรงกันก่อน แล้ววิธีที่2ล่ะคะ ที่เอกสารแนะนำคืออะไร
วิธีที่ 2 คือ การกล้าที่จะเชื่อฟังพระองค์ครับ แม้ว่าบางครั้งสิ่งที่เราสัมผัสได้ว่าพระเจ้าทรงนำให้ทำเนี่ย มันอาจจะดู ยาก หรือดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลในสายตาเรา หรืออาจจะต้องเสียสละอะไรบางอย่าง
ตรงนี้น่าจะท้าทายพอสมควรเลยนะคะ การเชื่อฟังในสิ่งที่เราอาจจะไม่เข้าใจหรือดูว่ามันยากเกินไป
ใช่ครับ ซึ่งเอกสารก็ชี้ประเด็นนี้ไว้น่าสนใจว่า การเชื่อฟังที่จะนำพลังมาให้เนี่ย ไม่ใช่การทำตามแบบ ไม่รู้อะไรเลยนะครับ แต่ต้องเกิดจากความพยายามทำความเข้าใจน้ำพระทัยพระเจ้าก่อน ซึ่งเราจะเข้าใจได้จากการศึกษาพระคำหรือหลักคำสอนของพระองค์ พอเราเข้าใจภาพใหญ่หรือเหตุผลเบื้องหลังแล้วเนี่ย มันจะทำให้เรากล้าที่จะก้าวออกไปทำตาม
อ๋อค่ะ
และจังหวะที่เราตัดสินใจก้าวออกไปนี่แหละครับ เอกสารบอกว่าพระเจ้าจะประทานพลังสนับสนุนลงมา มันก็สอดคล้องกับพระธรรมเอเฟซัสบทที่ 3 ข้อ 20 นะครับ ที่บอกว่า พระเจ้าทำได้มากกว่าที่เราทูลขอหรือคิดซะอีก โดยฤทธิ์อำนาจที่ทำงานในเรา เหมือนกับว่าการลงมือทำตามความเชื่อเนี่ย มันเป็นการเปิดสวิตช์ให้พลังงานนั้นทำงานนะครับ
เข้าใจเลยค่ะ ไม่ใช่แค่เชื่อเฉยๆ แต่ต้องลงมือทำด้วย แล้ววิธีสุดท้ายล่ะคะ
วิธีสุดท้ายคือการไม่ยอมแพ้ครับ หรือถ้าจะพูดอีกอย่างก็คือความอดทน
ความอดทน อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่พูดง่ายแต่ทำยากเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะเวลาที่เราต้องรออะไรนานๆ แล้วมันยังไม่เห็นผลสักที
จริงครับ เอกสารอธิบายว่าพระเจ้ามักจะใช้ความยากลำบาก ความล่าช้า หรือความรู้สึกท้อแท้เนี่ย เป็นเหมือนบททดสอบความเชื่อ ความไว้วางใจของเรา เพื่อจะสอนให้เราเรียนรู้ที่จะพึ่งพาพระองค์จริง ๆ ไม่ใช่พึ่งพาสถานการณ์หรือกำลังของตัวเอง อย่างในฟิลิปปีบทที่ 4 ข้อ 13 ที่เปาโลเขียนว่า ข้าพเจ้าทำทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้เสริมกำลังข้าพเจ้า ที่น่าสนใจคือเปาโลเขียนประโยคนี้ตอนไหนรู้ไหมครับ ตอนที่ท่านติดคุกอยู่กำลังเจอความยากลำบากสุดๆเลย
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นมันจึงไม่ใช่พลังที่จะแบบว่าปัดเป่าปัญหาให้หายไปนะครับ แต่เป็นพลังที่จะทำให้เรายืนหยัดอยู่ได้ท่ามกลางปัญหานั้น การอดทนรอคอยต่อไปด้วยความหวัง และก็ยังสัตย์ซื่อทำในสิ่งที่ถูกต้อง เอกสารบอกว่าสิ่งนี้แหละครับที่จะนำไปสู่พระพรเสมอ แล้วก็ ไม่มีคำว่าสายเกินไปนะครับที่จะเริ่มต้นใหม่กับพระเจ้า
ในเอกสารยังให้กำลังใจแบบเจาะจงในเรื่องต่างๆ ด้วยใช่ไหมคะ ที่คนเรามักจะรู้สึกอยากยอมแพ้ง่ายๆ
ใช่ครับ เขาพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ที่อาจจะแตกร้าว ปัญหาสุขภาพเรื้อรัง ความท้าทายในเรื่องงาน หรือแม้แต่เรื่องหนี้สิน การเงิน โดยย้ำว่าแม้ในตอนที่เรามองไม่เห็นทางออกเลยเนี่ย พระเจ้าก็ยังทรงทำงานอยู่เบื้องหลังนะ แล้วพระองค์ก็พร้อมจะประทานกำลังให้เราเผชิญหน้ากับมันได้ ไม่จำเป็นว่าปัญหาต้องหมดไปทันที แต่เราจะมีแรงสู้ต่อ
สรุปแล้วนะคะ เอกสารวิธีการรับเอาพลังของพระเจ้าเนี่ย ก็คือชวนให้เราตระหนักถึงขีดจำกัดของพลังในตัวเราเอง แล้วก็ชี้ทางให้เราหันไปหาแหล่งพลังงานที่ไม่มีวันหมดจากพระเจ้า ซึ่งทำได้ผ่านการปฏิบัติจริง 3 อย่างคือ การอธิษฐานเพื่อสื่อสารกับพระองค์ การเชื่อฟังอย่างกล้าหาญหลังจากเข้าใจน้ำพระทัย และสุดท้ายคือความอดทนไม่ยอมแพ้ง่ายๆ
ครับผม แล้วสิ่งที่น่าทึ่งมาก ๆ ที่เอกสารนี้สื่อก็คือ พระเจ้าทรงพร้อมเสมอครับ แล้วก็รอคอยที่จะเติมพลังให้กับเรา ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์แบบไหน หรือเคยผิดพลาดอะไรมา หรือกำลังเจอกับเรื่องหนักหนาแค่ไหนก็ตาม พลังจากพระองค์สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิต เปลี่ยนแปลงสถานการณ์ได้ในแบบที่เราอาจจะนึกไม่ถึง หรือทำเองไม่ได้เลย
ค่ะ และนี่ก็เป็นประเด็นทิ้งท้ายให้ลองกลับไปคิดกันดูนะคะว่า ตอนนี้มีด้านไหนในชีวิตที่กำลังเจอเรื่องท้าทายมากๆ จนบางทีอาจจะรู้สึก อยากจะยอมแพ้แล้วบ้างไหมคะ เอกสารนี้กำลังบอกเราว่าอย่าเพิ่งหมดหวังค่ะ เพราะว่ายังมีพระพรที่รอคอยผู้ที่อดทน และยังคงแสวงหาพลังจากพระเจ้าอยู่นะคะ